เยอะไปอีกหน่อยเลยนะสบาย์ไพรสอ่ะไม่ได้หรอกน้อง <_ d ose> คิดเยอะน้องสบายไพรเลยพี่ดอกรถพี่มีแล้วเก็บไปใช้เถอะมาให้เซอร์ไพรเอารถมาแลกกันเองเอาเปอร์รี่พี่ไปขับไอแปะเลยมาให้พี่ใช้มาอไอหมาลร้ายที่มาไเนี่ยไม่กูขึ้นรถมันมีหมากร้า พอเจออีสติกหนึ่งที่พี่คิดตอนเนี้ยรถฟูเรียกูที่อยู่กับไอ้เบื้อจะอยู่ไหมเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ไหมี่ยฟูเรียตัวแรงไอ้เบื่ออาจจะมีปัญหาเยอะแต่มันไม่ทำแบบนี้ก็ได้ไงแต่มันพาให้กลัวไปหมดไงคนที่เราไม่คิดว่าจะทำยังทำกับเราได้ โคตรโหดเดี๋ยวนาะอนี่จะได้จำไว้ไอย่าไว้ใจใครง่ายๆเฮ้ยเอ้าตายปะน่ะตะลบเลยดอกเมื่อกี้ตลบเลย <c oughs> เด e าบอส The Boss นมากันโคตรเยอะคนพูดพูดแต่ไม่ค่อยมีอะไรหรอกคนเงียบๆอะ่ะเราไม่รู้อะไรเ <c oughs> ขาคิดอะไรในใจอะ เดอะบอสเดอะบอสใช่คนนี้หรือเปล่าใช่คนนี้ป่ะครับฮัลโหลมากันทำเฮี้ยเยอะขนาดนี้นะใครหลงมาซื้อรถอ้าวใช่หรือเปล่าครับมีอะไรหรือเปล่าคะเฮ้ยเอ้าเฮ้ยเอ้าคนเฉยๆครับเรือกไปเลืองพี่พี่เฉินขอพี่เฉิน พี่เลี้ยงทำพี่บางหน่อยพี่เลี้ยงเนี่ยวะบีบหรืออะไรบ้างพี่บางไม่เอาแี่จเงินก่อนยาพี่บางใจเย็นหัวบ้านเยี่ยนี่้ทำแบบว่าเฮียสตรอเบัลลี่ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวที่เหลือกันลังมานะครับเขาขายโจ๊กสียน้ำเงินทำตอมแหลกใช่ไหมยาเยาใครไม่หนุ่มไม่ใช่ก้าวเปิดล้น่รอเขาเคลียร์กันอยู่เอ้าเคีียเอ้ยพี่บางเอาหน่อย ยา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 พี่บังพี่บัใครผมผมไม่ได้ไม่าาให้พี่เลยนะพี่บังอหมอเนี่ยเยยาของพี่ยายาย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 ายายายไม่รู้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 เดี๋ยวมหรอพี่๋ยําแล้วผมเลยไม่แบน ตอนกูเห็นพี่เนี่ยรู้รู้รู้ว่าเป็นพี่ปะไม่รู้แต่ว่าแต่ว่าพี่บอกว่าแรงเขียวไงแย่ายกก็เลยย่าก็เลยรู้ไงคิดว่าเป็นดูไว้ใช่ไหมใช่แต่คือพี่พูดว่าต้องมากันบทแก้แค้นนี้ก็ได้ไหมหลงจะทำอะไรพี่บอกไม่ได้เหรอฮะไม่ได้เน้่ยไอหลงจะซื้อยาหรือวางยาเอางี้แล้วกันถ้าเอางี้แล้วกันถ้าหลงบอกให้ลดไม่ได้อ่ะพี่เฉินขอให้ลดได้ไหมโอ้โหไม่โอ้โหมันเยอะพี่สองจุดเจ็ดได้ไหม เอางี้ถามก่อนจะลดไหมพี่ยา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 ย้ยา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 ยไยายายายันาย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 าสายายายาายายยา เออซื้อมากูไม่ได้ขับอยู่ดีใหญ่เหี้ยไม่แล้วมันขยับได้ไงแล้วมันขยับได้ไงไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เฮ้ยไว้ให้มึงมาช่วยกูเองเรื่องเนาะไอ้เหี้ย่าจริงเหรอย่าสามสามจุดหกไดไหมอ่ะสามจุดหกห้าไดป่ะไดไหมเอางี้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 เออสามจุดห้าแล้วเดือนที่เหลือพี่พี่เสิร์ให้เป็นปูได้ไหมเอาอไหม

ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้มันขยับได้ไงไม่รู้ไม่รู้ไสามจุดหกห้าไม่แน่หรอสามจุดหกไปสามจุดหกได้ไหมสามจุดหกไปไม่มีตังค์แล้วพี่หลวงห้าหมื่นนิดเดียวห้าหมื่นนิ้งยายยายยังโอเคงั้นยังไงก็ย่าเป็น3.6มกแล้เดี๋ยวที่เหลือส่วนต่างพี่เจตให้เป็นปูนได้ไหม คุนน่ะีมโอเคไหมแต่แค่ว่าไม่ได้เป็นเงินน่ะได้ไหมเออก็ได้พี่พี่ได้เท่าวกกี่ถุงอ่ะร้อยก็ย่าอยากได้สามจุดหกห้าใช่ไหมหลอกอสามจุดหกก็เป็นส่วนต่างไอห้าหมื่นนั่นแหละก็เดี๋ยวพี่เฉินให้เป็นปูนให้ตามราคาเท่าที่ห้าหมื่นเลยโอเคไหม่ีก็ได้ค่ะโอเคครับก็ราคาตลาดปูนเท่าไหร่มันตอนนี้น่าจะมันเก้าร้อยถึงเก้าร้อยห้าสิบมั้งเหรเก้าร้อย ม่อะไรก็ถือว่าตีไปเก้าร้อก็เดี๋ยวพ่เฉษนอปูนให้ห้าสิถุงโอเคไหมเฮ้คจะเจ้าไม่เอาเอาเอาย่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 าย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 ่ายาย่ายาย่ายายาย่ายยาย่ยา่าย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 ่ายาย่ายา่าย่า ยายายามาบาเลเหรอสไม่ทันว่อเฮ้ยมึงกลับแรงเกียวเลยกูจัดการต่อยยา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 ซมไอแซมอย่าปะจอนเดี๋ยวเดี๋ยวไปตอนผมด้อย่าอไปตอดผมด้ยไม่ไหอย่าปะจอรเรืออะไรเนมันจะรือไม่อยู่นะเว้ยนั่งเอนะาทีได้ได้ไดอย่าปจอนไปตอผมด้ยตัดผมอะไรวะมึงไปตอผมด้ะตัที่ไหนตอนไหม่เฮียมิดอะองที่ตนทำไมอะ ไอ้เหี้ยมึงเล่นไม่รู้รุ่นอ่ะวันนีอย่าเพิ่งไอ้นี่กลับนะพาพี่ไปหาเชิญแป๊บนึงได้พี่ แเราเลยพี่ซับรถด้วยพี่ซจะถังมันถังหมด บอกแล้วอย่านอกใจพี่แค <c oughs> ่คิดนอกใจก็เจ็บจันแล้วนเน, <c oughs> นี่ยนง่น้องเนี่ยากจชีวิตแล้วเชิญคุยหน่อยดรก็ยังไม่ตอบมาเลยอ่ะพี่รอความมาอยู่ I don't believe in destiny, I just do what's best for me, don't listen to my enemies, they're just full of jealousy, the, this legacy, you gon' see what's left of me. You don't see success in me, you ain't seen the rest. I just wanna me. be the best at what I know.